สิ่งที่รวมหัวใจของคนทั้งชุมชนให้เป็นหนึ่งเดียวกัน คำตอบไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่อยู่ที่ระหว่างทางของศรัทธา บ้านพุน้ำร้อน อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี สงกรานต์ที่นี่ไม่ได้เริ่มจากการสาดน้ำ แต่เริ่มจากการเข้าป่า เพื่อค้นหาไม้ไผ่ที่ตรงที่สุด ยาวที่สุด และแข็งแรงที่สุด ปลายยอดของไม้ไผ่ จะถูกนำมาประดับด้วยธงผืนงาม ประเพณีสงกรานต์ของชาวลาวครั่งที่สืบทอดกันมานับร้อยร้อยปี ไฮไลท์ที่เข้มขลังที่สุดคือช่วงเวลาแห่งการแห่บุษบกค่ะ บุษบกไม้แกะสลักวิจิตรบรรจง ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญศักดิ์สิทธิ์ประจำชุมชน ถูกยกขึ้นเหนือหัวด้วยแรงกายของลูกหลานชาวภูน้ำร้อน น้ำหนักของบุษบกนับร้อยกิโลกรัม เบาลงได้ด้วยพลังศรัทธา ทุกก้าวเดินทุกหยาดเหงื่อที่รินไหล คือเครื่องพิสูจน์ความรัก และพลังความสามัคคีของคนที่นี่ค่ะ จังหวะกลองเร้าใจ เสียงหัวเราะ และรอยยิ้มท่ามกลางความเหน็ดเหนื่อย นี่แหละค่ะ คือเสน่ห์ที่หาดูได้ยาก และไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดในงานนี้ก็คือ ยกธงสงกรานต์ค่ะ ไม่ใช่ธงธรรมดาธรรมดานะคะ แต่เป็นเสาไม้ไผ่ที่สูงเสียดฟ้าธงผืนยาวที่ปลิวไสวอยู่ข้างบน คือบันไดที่เชื่อมศรัทธาของคนบนดินสู่สวรรค์ วินาทีที่ทุกคนช่วยกันดึงเชือกตั้งเสาขึ้น มันคือพลังแห่งความสามัคคี ที่ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันจริงๆค่ะ เมื่อเสร็จสิ้นพิธีการ ลองแวะมาสัมผัสรากเหง้าที่ลึกซึ้ง ณ หอวัฒนธรรมของคนไทยเชื้อสายลาวครั่ง วัดพุน้ำร้อนผ้าทอลายโบราณและวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ยังคงถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีเยี่ยมค่ะ ก่อนกลับปล่อยใจให้ล่องลอยไปกับสายน้ำที่อ่างเก็บน้ำหุบเขาวง หรือที่ใครๆเรียกกันว่าปางอุ๋งสุพรรณ แพไม้ไผ่กลางน้ำที่เงียบสงบ อิ่มอร่อยกับอาหารพื้นบ้าน รสชาติจัดจ้านถึงเครื่อง รับรองเลยนะคะว่าอร่อย จนต้องขอเติมข้าวเลยล่ะค่ะ ถ้าชีวิตต้องการสีสัน และอยากเห็นพลังศรัทธาของคนไทยเชื้อสายลาวครั่ง สงกรานต์นี้ต้องมาปักหมุดให้ได้นะคะ ที่วัดพุน้ำร้อนสุพรรณบุรี มาสัมผัสศรัทธาที่จับต้องได้ และที่นี่คือ UNSEEN THAI THAI เสน่ห์วัฒนธรรมทั่วไทย งดงาม น่าประทับใจ ที่ไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ